สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผมบอสวันกันเนอร์เช้านี้ก็เป็นเช้าที่แฟนๆ Arsenal ทุกท่านครับพอใจกับผลการแข่งขันของ Arsenal เราที่เอาชนะคริสตัลพาเลซได้ด้วยสกอร์ขาดลอย5-1ครับแต่สิ่งที่น่ากังวลในเกมนี้คือจังหวะอาการบาดเจ็บของบูกาโยซาก้าครับที่ต้นขามิเกล อาร์เตต้ามีการอัปเดตหลังเกมครับรูปเกมวันนี้ก็ถือว่ายังโอเคครับมีจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการจบสกอร์ที่ทำได้เฉียบคมขึ้นครับโดยใช้โอกาสที่มีในพื้นที่สุดท้ายได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็คริสตัลพาเลซครับปลุกเพชฌฆาตที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นอีกครั้งครับโดยที่กาเบรียล เฆซุสครับซัดไป5ประตูครับโดยการยิงคริสตัลพาเลซแค่ทีมเดียวครับก็ไปสรุปผลการแข่งขัน PremierLeague ในรอบค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับคู่แรกครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้2-1คู่ต่อมาครับเวสต์แฮมเสมอกับไบรตัน1-1อิปสวิชทาวน์ครับแพ้ต่อนิวคาสเซิล0-4คู่นี้ก็อเล็กซานเดอร์อิซักครับกดแฮตทริกในเกมนี้ไปด้วยเบรนท์ฟอร์ดครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์0-2ครับแล้วก็คู่ดึกสุดคริสตัลพาเลซแพ้ต่อ Arsenal 1-5ครับไปว่ากันถึงรายละเอียด11ผู้เล่นของ Arsenal ครับในเกมนัดนี้ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับดาบิดลายาแบ็คขวาครับใช้เป็นยูเลียนทิมเบอร์แบ็คซ้ายครับไมค์ลูอิสเกลลี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องเลยครับแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย คู่เซนเตอร์ครับวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับคาเบรียลมากันเยสกองกลางครับใช้เป็นโทมัสปาเตมาติโอเดกาดคายฮาววัตแล้วก็แนวรุกครับบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็กาเบรียลเคซูสครับ โดยที่มิเกล อาร์เตต้าครับส่งเรนโดทอสซาลงมาแทนบูกาโยซาก้าตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกครับจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงครับริคาโดคาราเฟรี่ครับลงมาแทนไมค์ลูอิสเกลลี่แล้วก็ดิแคนไรท์ครับลงมาแทนคายฮาววัต ขณะเดียวกันครับนับตั้งแต่การแต่งตั้งนิโคลัสโยเวอร์ให้รับหน้าที่ดูแลลูกตั้งเตะ Arsenal สามารถทำประตูจากลูกตั้งเตะได้ถึง50ประตูนี่ถือเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมปืนใหญ่มีอาวุธลับในเกมรุกอย่างมากเลยครับนอกจากนี้ครับบูกาโยซาก้าสร้างประวัติศาสตร์ส่วนตัวครับด้วยการลงสนามนัดที่250ให้กับ Arsenal ในเกมเจอกับคริสตัลพาเลซครับ ไปว่ากันถึงบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าหลังเกมครับมิเกล อาร์เตต้าว่าอย่างไรกันบ้างครับโดยที่มิเกล อาร์เตต้าเผยความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของบูกาโยซาก้าว่าเขารู้สึกตึงที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาจนไม่สามารถเล่นต่อได้ตอนนี้เราต้องรอประเมินอาการเพิ่มเติมซึ่งเรากังวลมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้ยังยากที่จะบอกพวกเราได้ตรวจเบื้องต้นแล้วแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าอาการแย่แค่ไหนก็ข่าวร้ายสุดๆเลยครับสำหรับ Arsenal เราที่บูกาโยซาก้าได้รับอาการบาดเจ็บในเกมนัดนี้ โดยที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาการบาดเจ็บ PCO Scout ครับวิเคราะห์ว่าอาการบาดเจ็บของบูกาโยซาก้าเนี่ยคืออาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงแม้ยากที่จะคาดเดาระยะเวลาครับแต่ดูจากอาการที่เจ้าตัวต้องใช้ไม้ค้ำยันเดินออกจากสนามครับชี้ให้เห็นว่าอาจเป็นอาการที่กล้ามเนื้อฉีกขาดคาดการว่าจะพักรักษาตัวอย่างน้อย1เดือนครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าเผยความกังวลหลังเสียบูกาโยซาก้าและราฮิมสเตอร์ลิงจากอาการบาดเจ็บครับว่าเราเสียราฮิมสเตอร์ลิงไปเมื่อวานเราไม่รู้ว่าเขาจะต้องพักนานแค่ไหน การเสียผู้เล่นไปในช่วง 24 ชั่วโมงไม่ใช่เรื่องดีเลยแต่ด้วยจำนวนเกมที่เราต้องลงเล่นทุก 3 วันตามตารางแบบนี้มันไม่น่าแปลกใจนักแต่ผมมั่นใจว่าทีมจะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ ขณะเดียวกันครับมิเกล อาร์เตต้าชี้ความต่างระหว่างเกมพบเอเวอร์ตันและเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซล่าสุดครับว่าวันนี้เราเฉียบคมมากกว่าในหลายๆอย่างเราเล่นได้ดีกว่าเกมก่อนหน้านี้แต่นี่แหละคือฟุตบอลวันนี้เรามีความเฉียบคมในการจบสกอร์ทั้งในรูปแบบที่หลากหลายและในช่วงเวลาที่แตกต่างกันอย่างที่เราต้องการและเราก็ไม่เสียประตูเพิ่มด้วยเพราะดาบิดลายาเซฟ2ครั้งสำคัญได้อย่างน่าทึ่งมาก นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าชื่นชมฟอร์มการถล่มประตูของกาเบรียล เฆซุสในสัปดาห์นี้ครับว่านี่แหละคือเสน่ห์ของฟุตบอลสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เขายิงได้เท่ากับที่ทำได้ในช่วง 45 นัดภายใน 3 วันเขายิงไปแล้ว 5 ประตูและวันนี้เขาเกือบทำแฮตทริกได้อีกครั้งต้องยกเครดิตให้เขาเพราะเขาทุ่มเททำงานอย่างหนักมีความเชื่อในสิ่งที่เขาทำและอดทนจนได้รับรางวัลตอบแทน ก็สถิติของกาเบรียล เฆซุสครับในนัดพบกับคริสตัลพาเลซสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 6 ครั้งดวลตัวต่อตัวชนะ 6 ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศ 3 ครั้งโอกาสจบสกอร์ 5 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งแล้วก็เป็น 2 ประตูครับ นอกจากนี้ครับสถิติของดิแคนไรท์ครับก็สุดยอดไม่แพ้กันครับผ่านบอลสำเร็จ 19 ครั้งจากทั้งหมด 21 ครั้งดวลตัวต่อตัวชนะ 3 ใน 4 ครั้งแย่งบอลกลับมาครอบครองได้ 2 ครั้งแท็กเกิลสำเร็จ 1 ครั้งแอสซิสต์ 1 ครั้งโอกาสยิง 2 ครั้งเข้ากรอบ 1 ครั้งได้ประตู 1 ครั้งครับสำหรับดีแคนไรท์ นอกจากนี้ครับก็มีสถิติของไมค์ลูอิสเกลลี่ครับดาวรุ่งวัยเพียง 18 ปีที่โชว์ฟอร์มเกินอายุในเกมพบกับคริสตัลพาเลซด้วยสถิติที่ยอดเยี่ยม ผ่านบอลสำเร็จ 18 ครั้งจากทั้งหมด 19 ครั้งดวลตัวต่อตัวชนะ 5 ใน 4 ครั้งแท็กเกิลสำเร็จ 2 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ครั้งพาบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย 2 ครั้งก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเขาครับเมื่อเจ้าตัวได้รับโอกาสครับสำหรับไมค์ลูอิสเกลลี่ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าถูกถามว่าคายฮาวเวิร์ดจะกลับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางหรือไม่โดยที่อาร์เตต้าตอบว่าเขาสามารถเล่นได้ใน 2 พื้นที่หลักในเกมโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เหมาะสมกับแผนการเล่นของเรารวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบของคู่แข่งด้วยตอนแรกเราต้องการให้เขาเล่นในบทบาทอื่นแต่เมื่อดูจากการตั้งรับของพวกเขาแล้วมันไม่สามารถใช้งานได้อย่างที่คาดไว้ผมจึงต้องปรับเปลี่ยนแผนอย่างไรก็ตามฮาวเวิร์ดเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ดีในหลายพื้นที่ของสนามก็อาร์เตต้าก็ยังชื่นชมคายฮาวเวิร์ดเหมือนเดิมครับที่สามารถสลับสับเปลี่ยนในตำแหน่ง ของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นแดนหน้าหรือแดนกลางครับ นอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าถูกถามว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการคว้าแชมป์ลีกหรือไม่โดยเขากล่าวว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องนั้นเพราะคู่แข่งยังมีเกมในมืออยู่หลายนัดการคว้าแชมป์ลีกเป็นเรื่องยากมากแต่เราก็จะสู้เต็มที่ในทุกๆเกมและพยายามที่จะอยู่ในตำแหน่งแย่งชิงแชมป์ให้ได้ ฤดูกาลยังไม่ผ่านไปถึงครึ่งทางเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอล อาร์เตต้าก็ชี้ครับว่า ต้องดูกันไปนัดต่อนัดครับ จะชี้ในนัดนี้เลยมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ ขณะเดียวกันครับ กาเบรียล เฆซุสเผยความรู้สึกหลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงพา Arsenal ถล่มคริสตัลพาเลซโดยเขากล่าวว่าพวกเราทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ผมมีความสุขมากที่ทำประตูได้ ความกดดันในการยิงประตูมีอยู่เสมอ และผมดีใจที่ทำได้สำเร็จ จริงๆ แล้วผมเป็นคนที่มุ่งมั่นและทำงานหนัก ผมรู้ถึงศักยภาพของตัวเอง และในหัวผมก็รู้ว่าผมยิงประตูได้ ผมแค่ต้องพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมในการจบสกอร์ เมื่อผมลงสนามพร้อมรอยยิ้ม ทุกอย่างมันแตกต่างออกไปจริงๆ ก็สถิติภาพรวมหลังจบเกมครับ Arsenal 5 คริสตัลพาเลซ 1 โอกาสที่จะเกิดประตูขึ้นครับ Expected Goal Arsenal 2.88 ถือว่าทำได้ดีมากครับกับการได้มา 5 ประตูของ Arsenal ขณะที่คริสตัลพาเลซครับ 1.72 โอกาสยิงทั้งหมด Arsenal 14 ครั้งเข้ากรอบ 6 ครั้งคริสตัลพาเลซ 15 ครั้งเข้ากรอบ 6 ครั้ง โอกาสของคริสตัลพาเลซเยอะมากเลยครับ Arsenal ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยที่คู่แข่งมีโอกาสจบสกอร์เยอะ Arsenal ครองบอลที่ 58.20% ส่วนคริสตัลพาเลซครองบอลที่ 41.80% การเข้าทำในกรอบเขตโทษ Arsenal เข้าทำ ในกรอบเขตโทษได้มากถึง 33 ครั้งครับ ก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับ เฟเนบาเช่ใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเอเดสัน ทาริสกาจากอัลนาเซอร์แล้ว โดยรายงานระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดการรายละเอียดสุดท้ายกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ขณะที่ทาริสกาครับพร้อมกลับมาค้าแข้งในตุรกีอีกครั้ง หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนอัลนาเซอร์ครับเตรียมหาตัวแทนของทาริก้าในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้แล้ว นอกจากนี้ครับเลรอยซาเน่ยืนยันครับว่ามีความตั้งใจที่จะอยู่บาเยิร์นมิวนิกต่อไป แม้ว่าสัญญาปัจจุบันของเขากำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ โดยเขากล่าวว่าผมต้องการอยู่ที่บาเยิร์นต่อไป แม็กเอลเบิร์ตได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้มาก และผมเองก็ได้แสดงความคิดเห็นเช่นกัน ตอนนี้ทุกอย่างกำลังไปได้สวย เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน ก็รอดูครับว่าอนาคตของเลรอยซาเน่จะเป็นยังไงต่อไปครับกับบาเยิร์นมิวนิก ขณะเดียวกันครับโคโรมูอานี่ครับเตรียมอำลาปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หลังจากที่ลุยเอนริเก้ครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมอีกต่อไป โดยรายงานระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาเกี่ยวกับการย้ายทีมของ มูอานี่โดยเงื่อนไขจะเป็นไปตามที่สโมสรต้องการครับ ก็เจ้าตัวก็มีข่าวกับ Arsenal ก่อนหน้านี้ครับ นอกจากนี้ครับมาตินชูเมมินดี้ครับเปิดใจกับ ดิอาโรวาสโกครับเกี่ยวกับการย้ายทีมว่า ข้อเสนอจากลิเวอร์พูลทำให้ผมประหลาดใจมาก ตอนนั้นผมกำลังพักร้อนอยู่ มันเป็นช่วงเวลาที่อึดอัดสำหรับผม แต่ผมได้พิจารณาข้อดีและข้อเสียอย่างรอบคอบ สุดท้ายผมก็ตัดสินใจว่าจะเลือกที่ดีที่สุดคือการอยู่กับเรอัลโซเซดัดต่อไป ก็ในช่วงก่อนหน้านี้ครับ เกือบที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลครับ แต่ว่าเจ้าตัวก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับทีมต่อไปครับ ก็รวบรวมบทสัมภาษณ์หลังเกมมาฝากกันครับ บทสัมภาษณ์อื่นๆติดตามได้ที่เพจ Boss One Gunner ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ